เอาละครับผมก็สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่เกม Ragnarok นะครับผมออนไลน์เช่นเคยนะครับผมเกม Ragnarok มือถือนะครับนะครับ part สามแล้วนะครับบอกแล้วว่ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ครับนะฮะก่อนที่จะมาเริ่มเล่นเนี่ยผมบอกแล้วผมเลเวลยี่สิบสองแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับของเนี่ยมีให้อัปเกรดมากมายนะครับผมทุกคนก็ไปไล่เล่นกันเก็บดูนะครับผมผมก็อัพนี่ เท่าที่ตัวเองไหวนะครับนี่ก็อันนี้สามารถอัพตัวละครเราให้ เปลี่ยนคลาสเหมือนนะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีอย่างอื่นอ่ะเออนั่นแหละเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมจะ มาแนะนำครับผมระบบ อ่าเขาเรียกว่า ไม่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นดีกว่านี่ฮะเติมเงิน เติมเงินครั้งแรกนี่ครับเติมเงินครั้งแรกได้ ได้ตัวอะไรนี่ครับนี่ เติมเงินครั้งแรกนะครับนี่ตัวนี้ครับ เขาบอกว่าเป็นตัวที่ที่ที่แบบ เจ๋งนะนะครับผมเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคุณเติมต่ำสุดเลยสามสิบสี่บาทก็ได้ นี่คือต่ำสุดนะครับเพราะเขาขายเป็นเหรียญยูโรนะครับเอ้ยเหรียญ ยู เอส หนึ่งเหรียญก็สามสิบสี่บาทสามสิบห้าบาทและเติมก็ได้ตัวนี้แล้วนะครับผมไม่เป็นโปรโมชั่นของรายเดือนนะครับก็ใครอยากเติมก็เติมนะครับผมเน้นคือถ้าใครจะเล่นเติมเถอะนะครับ ก็เห็นไหมเขาบอกว่าเห็นไหมสามสิบห้าบาทเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยเจ็ดสิบ diamond เนี่ยครับก็เติมไปเลยนะคุณก็ได้ตัวนี้มานะครับผมนะครับผมดีเนี่ยเติมเงินครั้งแรกนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นนะผมของเดือนนี้นะครับผมนี่ราชามหาสมุทรเขาบอกว่าเป็นตัวที่เจ๋งเจ๋งเหมือนกันเติมเงินหนึ่งร้อยบาทรับทันทีเลยก็คือถ้าจะเติมเงินครั้งแรกเน้นเติมหนึ่งร้อยดีกว่าครับนะฮะคุณจะได้ตัวนี้มานะครับก็ดูนี่นะผม skill เขานี่ skill โจมตีนะครับมีทั้งหมดหก skill เลยนะครับระดับสองดาวคุณสมบัติสิบห้าเป็นนักธนูนะครับผมตำแหน่งโจมตีนะครับผม แบบระยะไกลพลังทีมเพิ่มขึ้นนะครับโอเคผู้ชายโรแมนติกคือสุดยอดที่สุด เย้สุดยอดเลยราชามหาสมุทร ต่อไปครับนี่เทพคุ้มครองนะครับชื่อเทพคุ้มครองไม่จำกัด ฮะ ได้ วี ไอ พี เก้านะครับผมนี่ นี่นะครับผมซื้อ วี พี เก้านะฮะเข้าคุณจะได้ ได้ปีกด้วยนะครับผม วี พี สิบ ก็ได้แล้วแต่คุณคุณจะได้ตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับได้ตัวใหม่สีทองกรอบทองเลย โอเค นี่ฮะวันนี้ครับ บอกเลยว่า วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา ระบบกาชาเนี่ยเป็น ครั้งที่เราก็เปิดให้ดูนะแต่วันนี้เราจะมา เราจะมาเปิดไข่ ให้ได้ตัวใหม่กันเนี่ยผมเนี่ย เราเดี๋ยวเราเปิดนี่เลยกล่อง มา บัมนะได้เงินครับสำหรับวันนี้ครับคือของนี้มีมีแจกฟรีทุกวัน นะครับอ่าสุดยอดผมจะสุ่มทั้งหมดนะครับสิบครั้ง ไป เบ๊ะ เออ จิ้งจอกก็มาการจิ้งจอกก็มาการนี้เอาทำอะไรได้การนี้สามารถเอาไว้อัพตัวละครของเรานะครับ นี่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  ไหนวะอัพตรงไหนวะเริ่มเริ่ม นี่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 อัพตรงไหนวะ เฮ้ยลืมจริงจังลืมจริงจัง มันเป็นอัพของของแต่ละตัวถ้าจำไม่ผิดนะครับ อัพก่อนอัพก่อน มั่วเลยลวน นี่ชุด status นะครับ เมื่อกี้เราเปิดตัวอะไรได้ อ่า เมื่อกี้เปิดตัวอะไรได้เอ่ยอ่าเดี๋ยวเป็นตัวใหม่ฮะกดเรียกเขาหน่อย อ่า สองดาว โอเค ตอนนี้ทีมสัตว์เลี้ยงผมมีประมาณนี้นะครับ อัพได้นะฮะ กิจกรรมมีหมดนะครับเนี่ยมีของแจกฟรีเรื่อยๆ นะครับเกมนี้โคตรจะแบบ โคตรจะฟรี นี่ห้ากล่อง เดี๋ยวนี้เราเปิดกาชากันนะครับ ไปเลย เลือกให้หนึ่งอันเหรอ อ่ามังกรดีกว่าดูเท่ เออเปิดทั้งหมดแปดอันเลยครับ โอเค ใช้ให้หมดฮะ อ่าหินนี้เป็นหินที่คาที่เยอะที่สุดแล้วล่ะ ซื้อหินนี้แล้วกัน นี่ครับเป็นปีกที่เราสามารถลงดันกันมาได้ นะจ๊ะนี่จิ้งจอกใช้เลยฮะ อัพอะไรดีอัพปีก นี่ครับนี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นการ์ดนี่แหละเนี่ยฮะนี่แหละที่บวก เอช พี เจ็ดสิบเนี่ยเราเอาสามารถเอาการ์ดเนี่ยมาใส่ได้เออโอ้โห นี่แหละที่ผมจะอธิบายตรงนี้แหละครับนี่แหละครับ โคตรสุดยอด นะฮะ ตีบวกไป เนี่ยเป็นตัวที่ เป็นการ์ดที่มีคุณค่าแล้วเนี่ยเหมือนว่าเอามารวมการ์ดใช่ไหม อ่ารวมสี่สิบชิ้นได้ได้การ์ดเอามาใส่อารมณ์เหมือนถ้าเปรียบเทียบกับเกมอื่นก็เรียกว่า rune แล้วกันนะฮะมาเราเปิดต่อ มาอีกสิบครั้งครับ บับ ได้การ์ดไหมนั่นแหละ นี่แหละฮะการ์ดสีแดง เฮ้ย เรา มีของใช้ละ อ่าใช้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  ติดปีกอย่างเดียวตอนเนี้ย บวก Attack หนึ่งพันบวกอ่าคิริคอนปลายไฟครับ สุดยอด โคตรจะเท่ ต่อไปเราเปิดไข่บ้างเรียกสัตว์เลี้ยงเรา เนี่ยครับเราใช้เงินก็ได้หรือว่าเราใช้เพชรก็ได้ผมใช้เพชรนะครับ เพชรสิบครั้งเลยเหรอวะ อ่ะเพชรสิบครั้งกันไป ไปมาผมใช้เงินเปลืองที่ผายเลย จะได้สัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง ไอ้ เอ้ยหมาน้ำแข็งสีทอง เฮ้ย ใช่ปะ สีทองใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน <coughs> เฮ้ยไม่สบายขอขอโทษครับ <coughs> หมาน้ำแข็งนี่ไง โอ้โหเอาเลยผมนี่ ใช้เลย โอเคฮะ เราที่ไปลงน้ำพระดานนี้เราเคยผ่านมาแล้วก็แค่กดเรียกแล้วก็อัปเกรด อ่า อ่า โอเคเราไปหาเพชรนะฮะ มาอัพตัวนี้เรา ไข่หนึ่งชิ้น คือเกมนี้เล่นง่ายครับ นะฮะพี่ฟงพี่เฟิร์สติดหมดเลย บอกไว้เลย นะครับเล่นง่าย ต้องเวลห้าเท่านั้นโอเคอัพเวลมันนะครับผมนี่เรามีหลอดเลเวลอยู่ อัพเป็นเวลยี่สิบสองเลย หมาน้ำแข็ง โคตรจะเท่ โอเค เท่มาก บอกเลย โอเค อัปเกรดครับ โอเคแล้วจะประมาณนี้ก่อน ต่อไปไปดูพรสวรรค์นะอัพไปอัพไม่ได้ไม่พอครับ อัพเกรดระดับดาว มีไหมไม่มีการ์ด แลกไม่ได้โอเคครับ ประมาณนี้แหละหมาน้ำแข็งผมที่ผมจะ เอามันไปลงนะครับยังไม่ตีบวกเลยนะ เนี่ยสีฟ้า ฝึก เราจะเอาทีมนี้ไปลงเอาตัวนี้ไปลงทีมนะครับอย่างแรกก็อัพเปลี่ยนไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน โอเค นี่แหละจะได้เทพเทพ นี่สัตว์เลี้ยงจริงปะเนี่ยฮะ นี่สัตว์เลี้ยงจริงปะเนี่ย อัพรัวๆบอกเลยนะครับณจุดๆนี้ ลิงก์โหลดนะฮะอยู่ใต้ description เลยถ้าใครอยากจะโหลดเล่น นะครับไปโหลดเล่นได้เลยนะครับนี่ วันนี้จริงๆอ่ะจะมาเปิดกล่องทีละใบให้ดูเว้ย แต่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่สบายเปิดแม่งทีละสิบเลยแล้วกัน นะครับ แต่เปิดทีละสิบมันมันเปลืองไง เงินหมดนะครับหมดง่ายไป มา เราจะเปิดกาชาใหม่ รอบนี้ผมขอผมเน้นกาชาการ์ดมากกว่านะครับเน้นการ์ดมากกว่าที่จะเปิด เปิดไอ้พวกอย่างอื่นนะมาเปิดได้สักสักสิบครั้ง มา กล่องเบาๆได้เพชรนั่นแหละ แหลมครับ มาเรามาเน้นกาชาเลยครับผม เปิดที่แรกครับผม บับ อือหือดีงาม อือหือนี่สองครั้งนะครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโอเคได้การ์ดเจ็ดได้การ์ดแล้วเอาไว้นับใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ พยายามเปิดจะให้มันเกินสิบรอบนี่แหละเราจะ สุดๆละแต่สิบรอบคือถ้าเปิดสิบรอบมันมีโอกาสที่มันมีโอกาสยังไงก็ได้แน่ๆได้หนึ่งอัน นะครับได้รับ อี พี อีกหนึ่งหมื่น คือยังไงคุณเปิดคุณก็ได้แน่นอน โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ โอเค พอแล้ว นะเงินจะหมด เฮ้ย ผมได้การ์ดแค่นี้ผมก็อิ่มอกอิ่มใจ แล้ว มาฮะ เอาการ์ดใส่ไหนดี ปีกมันอยู่กับเราตลอดอยู่แล้วเสื้อเสื้อสีม่วงได้ใช้นานอยู่ ไปฮะม่วงม่วงเน้นเน้น เอช พี เลย แล้วก็ตัวบอลลิง แอคแท็ก เสื้อ เสื้อเน้นเลือดอ่ะโอเค ถือว่าสุดยอด อัปเกรดตัวละครตัวเองอีกสักนิดหนึ่ง
อย่าคิดโจมตีข้าเลย
โอเคเปลี่ยนแค่รองเท้า อ่า อ๋อดีมาก โอเคนึกว่าบวกแตก ดาบม่วงครับ โอเค โอเคสวยงามไอ้ตรงเนี้ยยังไปไม่ได้เลยเฮ้ยไปได้นี่หว่าไป ไปเก็บเอาไว้ตีบวกครับ เราจะเอาหมาแล้วไป เอาตัวนี้เอ่อตัวฮิวไม่เอาออกครับ
ข้าเริ่มได้กลิ่นแห่งความชั่วร้าย
เวทเอาตัวบอลลิงออกนะครับเอาหมาใส่แทน หมานี่บอลลิงนี่เป็นแท้งไม่เป็นไร ไป ลุยโลด นะครับบอกเลยว่าเก่ง ทีมผมนี่เก่ง ดูหมาน้ำแข็งมาไม่กี่ทีก็ตาย นี่ คือแบบง่ายดายครับดูดิปั้มปั้มตายตายตาย
ไหลชั่วนี้
หมามานี่แบบโคตรเก่งอะ โอ้โหห้าดาวไปดิห้าดาวไปดิได้หนึ่งอันนะครับ โคตรง่าย ได้อีกนี่เอาไปอัปเกรดเลยนะนะ นี่เคลียร์สามครั้งเคลียร์ไม่ต้อง วี พี ครับ โอเคได้การ์ดหนึ่งอันเคลียร์อีก เคลียร์อีก โอเค เพชรหมด นะครับมา เดี๋ยวเรามาบวกของอีกสักนิดหนึ่ง โอ้โหผมได้เปิดกาชาจะหมดตังค์อยู่แล้วเนี่ย แนะนำเลยครับเติมตัวแรกคุ้มกว่านะครับเติมตัวแรกแล้วก็เติมร้อยบาทอ่ะได้สองตัวเลย นะฮะ กระเป๋าของฉันไม่ใช่สิ นี่เลย
อย่าคิดโจมตีข้าเลย
ไป เออสีฟ้า สีฟ้า คุณยังไม่ผ่านนะผมอ่าโอเคยังไม่ผ่านก็ไปสิครับ รออีกอย่างละครับ ไปแล้วครับมาครับผม ทีมผมนี่คุณภาพ ทีมผมนี่คุณภาพทีมผมนี่คุณภาพ โอ้โหตัวเวทเราไอตัวตะคู่นี่แบบ ดูกากๆนะไม่รู้ นี่เขาเรียกคอกสันหารนี่นี่ นี่ พูดไปน้ำมูกไหลไปโอ้โห ฟันหน้าแหกนี่นี่ผมจะเปลี่ยนตัวตะคู่ออกแล้วเป็นเวทที่บอบบางมากเป็นธรรมดาของเวทอยู่แล้วล่ะแต่ผมต้องเปลี่ยนแล้วผมอยากจะให้ทีมผมของเนี่ยเป็นเป็นสีฟ้ามากกว่าอยากจะเอาโบลิ่งมาลงแทน เวทตีแรงก็จริงแต่ไม่ไหวมันบางไปทีมมันตายง่ายมันทำให้ผมเสียดาว ฮิวฮิวไปฮิวไป เออ เออเวทเวทตีหกพัน เออฮิวด้วยไหมพ่อหมามาแล้วนี่นี่หูหมามัน skill หมู่ว่ะ จิงจอกหมาจิงจอกน้ำแข็งหน่อย เออหุ้ยตายนกตายไปแล้วนั่นแหละ นี่เขาเรียกคอสังหารนี่โอ้โหขี้แบบขี้แตกสามหมื่นเลย อะไรหมาป่าจัดการไปสิโอ้โหเกือบไม่เข้าเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยถึงไปไหนวะ จงมองข้า โอ้โหทีทีละห้าพัน ไม่เป็นไรหรอก ชิวๆนี่คอลิคอร์ส นี่โดนตัวหลังเราตีไป ตีร้องไห้ร้องไห้จิ้งจอกเหรอกลับบ้านไป เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ความสนุกของมันบอกเลยว่า พี่มงพี่ไม้พี่ฟงพี่เฟิร์สติดหมดเนี่ยครับไม่ได้พูดจริงไปดูช่องเขาได้ นะฮะ มันเป็นเกมที่แบบ แหลก แหลกแหลกนะครับไม่ได้แหลกนะครับก็โอเค ก็ประมาณนี้แหละวันนี้ <laughs> เงินหมดแล้วยังมาทำคลิปยาว ไอ้บ้าเงินหมดก่อนเว้ยคือเงินแบบเหลืออยู่พันเจ็ด อ่ะเปิดหน่อยได้อะไร ได้สัตว์เลี้ยงอะไร บับ เฮ้ยหมาป่าวะ จัดได้สิบครั้งเงินหมดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเงินหมด โอเค มาไป อือหือไข่ยางมาตูมเปิดได้สิบครั้งแสนแปด อือหือผีมาว่า เปิดสิบครั้งครับผม นี่แหละเราใจร้อนไงเปิดทำไมทีละครั้ง เอ้ยนกคิโอคิโอหรือเปล่า สิบครั้ง เบ๊ะเออนี่โหเท่นึกว่าเล่นเกมไพ่ยูกิอยู่ อีกสิบครั้งครับเงินมีตั้งล้านสี่ เงินเกมนี้ผมรับอย่างเดียวนะกดรับแล้วจากกิจกรรมอะได้เงินเยอะอยู่แล้ว โอเค เนี่ยดูนะเดี๋ยวผมดูนะดูนะนี่เห็นไหมเนี่ยเงินมันเป็นหมื่นห้า เห็นไหม ดูดิ เห็นไหมเกมนี้แบบเขาแจก เงินแหลกลานนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม โปรโมชั่นกิจกรรมผจญพงผจญภัยมีหมด นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับโหลดได้เลยนะครับผมใต้ description นะครับผม เกมนี้สนุกมากนะครับ ไม่เชื่อลองโหลดเล่นมาดูนะครับเป็นเกมที่เพลิน นะครับเพลินจริงๆนะครับผมโอเคผมรับของก่อน นะครับเอาไว้ อ่าเจอแบบพันหน้านะครับถ้าผมแนะนำอะไรนะก็เดี๋ยวพันหน้านะน่าจะมาเล่นอะไรกับพวกคนอื่นบ้างนะครับมาจอยกับคนอื่น จอยพวกพี่ฟงพี่เฟิร์สอย่างเงี้ยนะครับพอเขา เริ่มทำกิวกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องมาอยู่กิวนะครับผม โอเค เจอกันพันหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ อย่าลืมนะฮะโหลดเล่นกันเยอะๆนะครับนะครับบ๊ายบาย โอ้ของฟรีจริง อย่าลืมนะฮะยังไม่ไปยังไม่ไป อย่าลืมโปรโมชั่นนะครับที่ฝากไว้ด้วยนะครับโปรโมชั่นที่เติมครั้งแรกได้ตัวละครนะครับผมแล้วก็เติมหนึ่งร้อยบาทได้ตัวเทพมหาสมุทรอะไรเนี่ยแหละเออราชา มหาสมุทรอะนะฮะก็เติมครั้งแรกเติมร้อยหนึ่งไปเลยนี่ครับได้สองตัวคุ้มกว่านะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่พันหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ